อันนี้ก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะครับ นี่มีหลายโซนหลายห้องหลายสไตล์ครับอันนี้ก็จะเป็น ห้องเดี่ยวนะครับแต่ว่าก็จะเล็กลงหน่อย ก็ราคาก็ถูกตามไปด้วยอันนี้เราถึงที่พักเราแล้วก็จะเป็นห้องใครห้องมันแล้วก็มีที่นั่งกินของใครของมันเลย อันนี้ห้องเราเบอร์สิบสองนี่เพิ่งใหม่แล้วไม่มีใครมาอยู่เลยอ้าว ลูกหาย อ้าวมีสระน้ำด้วย โอ้โห
สิบเก้าสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองสิบเจ็ดสอง
อยู่กับพ่อ
อะไรนะอยู่ไหน
รีวิวราคาหลัก พันต้นต้น
ก็ไม่มี
พันหน่อยๆครับช่วงโควิดหายก็จะจัดโปรนะครับเราเคยมาที่นี่ประมาณสองรอบสามรอบแล้วนะครับก็อีกเป็นอีกห้องหนึ่ง
เย็นเย็นนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะสวัสดีค่ะวันนี้โอ้โหนี่ชุดว่ายน้ำหรือเป็นคนรับใช้กันเนี่ย คอสเพลย์ปะเนี่ย
คอเพ อ่าดูดูตูด
ไปไหนบอกพ่อก่อนไปไหน
ไปไหน
บอกกล้องก่อนบอกกล้องก่อน
บอกกล้องก่อนไปไหน เอาไปพ่อไป
ข้าวสบายไหมคะ
สบายค่ะ
น้ำอุ่นไหมแล้วพ่อจับดูสิโอ้น้ำอุ่นๆนิดๆเนี่ยแต่ว่าเหมือนอะไรเนี่ยลอยติ๊กตรง นี่พะโล้มาม่านี่โอ้โหดูวิวนี่เรามาอยู่กันที่
บ้านหอมเทียนอยู่ที่ไหนคะ
นี่บ้านหอมเทียนบรรยากาศนะครับ ลมเย็น
หนอนอีกแล้วเหรอ
นี่ประมาณหกโมงแล้วไปเดินเลย อืมบรรยากาศ
อ้าวนี่ไงร้านที่พี่พิมพ์ ห้างของเล่นนะ
นี่ดูแม่กับลูกนะครับวันนี้ เดี๋ยวฟ้ามะพร้าวแก้วเลยครับ
บ๊าย
เกาหลีเลยอ่ะ ที่โมโชโชวาสาวจ๋อ
เกาหลี
โอ้โหแล้วนี่แต่งตัว ไม่ยอมแต่งตัวนะ เร็ว
ไปเร็ว ไปไป นี่ไง อันนี้เขาเป็นเทียนหมดเลยเข้า
ใช่เหรอ นี่ สวยงามมาก เหมือนจะเงียบๆหน่อยนะเพราะหลังตรงนี้ฝนเพิ่งหยุดไป
เข้าไปเดินข้างใน ดูข้างในเดินข้างในของ
เทียนเลยเหรอ
เออทางกระเทียมใหญ่
บนทางตารางระดับตารางระดับ ชันมาก โอ้สวยสวยสวย
พี่บีไม่เอา
โอ้โห ข้าดูสไปเดอร์แมนนู่น นู่นเกาะอยู่ข้างบนนู่น โอ้ย แล้วเกาะได้ไงอ่ะ เออ งงไหม
เป็นของปลอมเป็นลูกปั้น
โอ้โหบรรยากาศ
อันนั้นจุดชมวิวเหรอ
ใช่
ไปดูไหม
เดี๋ยวก่อนไปข้างบนก่อนค่อยลงมาแล้ว
เหนื่อยมากเป็นตัวที่ว่าพี่
อ๋อสุดแล้ว
นะพี่บีม
สุดแล้ว มันหมา เราห้ามเข้า
อันนี้คืออะไรอ๋อน้ำนู่นนู่นนู่นดูสะพานนู่น
อะไรนะ
แม่ แม่โอ้
อะไร
จะคงจ๋าไงพี่บีมจ๋า
เฮ้ยนู่นจุดชมวิว
ใช่
แม่ไหนไหน
หา นี่ยังไงมาดูที่พี่บีมอยู่ไหน ไปลงนะ
ค่ะเราลงก่อนไหมอ่ะ
เดี๋ยวลื่นนะ เอาลงดิ
โอ้ธรรมชาติ หน้าทางต่างระดับนะหัวหน้า
เอาหัวหน้า เอาเรื่องของ เราต้อง บึ้มบึ้มหัวหน้าถลายเอา
โอ้ยโกแก่
เฮ้ยนี่ของแก ไปถ่ายรูปกับกูแกกันดีกว่าถ่ายปะ ขึ้นมา ถ้าดูน้องขึ้นมาคนเดียว
ลื่นนะแม่ตรงนั้นนะ
ระวังลื่นนะ
แม่
แกะหรือแพะ มีแค่มีสองตัวนี้ เอาตัวไหน
อะไรอ่ะ
เอาอะไรเอาตัวอันนี้อะไรวะ
เห็นเปล่า
อันนี้อะไรวะ
ข้าว
อันนี้อัปปาก้ากับอันนี้แกะ
แกะ แกะ
ข้าว
อ่ะนั่ง
ข้าวจำที่พี่บีมทำได้ป่ะที่พี่บีมทำแบบตอนนั้น
อ่ะนั่งเลย เอาไหนเอาตัวไหนชี้ก่อนเอาตัวไหนคะ
เอาตัวนี้
เอาเอาตัวนี้เอาสีอะไรคะ
สีม่วง
เอาสีม่วงเหรอ
อ่ะสีม่วง
หนูเอาอัลปาก้า
สีม่วงภาษาอังกฤษอะไร
นี่ ป๊อกป๊อก
โอเค
สีแดง
เอาอัลปาก้า
หนูเอาสีม่วงใช่ไหม
ใช่
แหม แม่ชอบสีเหลืองเอาสีเหลืองค่ะ
แม่ชอบสีเหลือง
อ่า สีเหลืองอะไร
สีเหลืองยิ่งกว่า
อุ้ย
ตอนนี้หมวกสีอะไร ชม อะไร ชมพูภาษาอังกฤษว่า มีเครื่องน้ำเหรอ
มันจะอุ่นๆหน่อยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวครับ หยิบมาแปะ
มาช่วยลูกปั้น
ใช้ไปนิ้วกด
อ๋อโอ
แล้วก็แช่น้ำ
ห้านาทีห้าวิหยี่แปดเลย ข้าช่วยข้าช่วย อ่ะข้าข้าข้าทำเองอ่ะข้าทำ แล้วพอเดี๋ยวไปจุ่มน้ำก่อนปะ
แปะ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 แล้วก็จุ่มแปะแปะแปะ
อ่ะจุ่มน้ำก่อนค่ะจุ่มน้ำก่อนอย่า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 ข้าจุ่มน้ำ
จุ่มน้ำ สนใจฟูหน่อย แปะเหมือนกันครับแต่ห้ามจับผม ปั้นอะไรลูกปั้นมันก็กลมมาสิยิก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  ดูน้ำอ่ะน้ำมันเป็นเนี้ย เร็วๆเดี๋ยวเทียนเขาแข็ง ถ้าอยากได้ฟูบุญต้องยิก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 ไปปั้น
อย่าปั้นผลผลต้องยิกจะได้ไหมจะทำไหม ข้าวทำสิข้าวเฉยให้แม่ทำคนเดียวนี่
ทำสิ เรามาดูจะออกมันเป็นยังไงนะจ๊ะน้าข้าวบอกหน่อยสิ จะออกเป็นแบบไหน
นี่อันนี้ของใคร
ของคุณค่ะ
ไหนอ่ะย่อ
ต้นข้าวเองดูต้นข้าวทำเนี่ย
ให้แม่ดูดิ
ไม่ใช่ต้นข้าวแล้วมั้งใครทำ
เหมือนของพี่เขาเลย
แม่
แม่บ
ของพี่ทำไมูเขา
อันนี้ตัวแบบ
พอแล้วค่ะพี่
อันนี้ตัวสวย
สวย
เฮ้ยได้แล้ว
แล้วผมจะปั้นไปก็อยู่ค่ะ
อย่างน้อยๆก็ได้พ่อดู
ปากกายวนอ่ะ
พ่อดูของน้าบุญ
เอือ
สวยสวยงาม
นี่ค่ะ ไหนของข้าว
นี่
เฮ้ยไหนดูดิ ดูหัวดิอย่างกับปักอ่ะไม่ไม่เหมือนของตัวอย่างเขาเลยอ่ะข้าวอย่าไปจุ่มแล้วไม่เอา ไปดูปากกาหน่อย
ไม่รู้ว่าแม่หรือลูกครับที่มันเนี่ยตอนนี้
ข้าวไหนดูหัวดิ
แม่
เติมมาล่ะ
ดูดูอัปปะก้าของไม่ได้แล้ว
เติมมาดิ โหนกข้างหน้ามันหน่อย
ข้าว
ไม่ได้แล้วแข็งหมดแล้ว
คอยดูเอาการที่ผุดทำไปเอาคออยู่
แข็งหมดแล้ว แข็งหมดแล้ว
พ่อหนูว่ากลางวันของจะขายเยอะกว่ากลางคืน ฮะ
ขายเท่านี้แหละ
อะไรนะ
ของก็ขายเท่านี้แหละ
ไม่หนูเห็นน่ะเขามีกัน
ของนี้ของเยอะมาก
กลับกันแล้วครับได้คนละตัวได้คนละตัวน้องข้าวสีอะไร
อยู่ที่เรียน
สีอะไรนะ
อยู่ที่ม่วง ที่ม่วงก็ตก
โอ้โหสีม่วงพวกผม
เมื่อกี้ของพี่แค่ตก
กลับกันแล้ว เราจะไปหาอะไรกินแล้วก็เข้ารีสอร์ทนอน
พรุ่งนี้ตื่นมาเล่นน้ำต่อแล้วก็ไปสวนสัตว์
บ๊ายบายก่อนเร็ว
ข้าวบ๊ายบายก่อน ล่มพ่อล่ม